ร้านอาหารแนะนำจังหวัดอุตรดิตถ์หอมมะลินะครับ ร้านอาหารไทย
มาทานมื้อเที่ยงกันครับ
พี่สาว ชื่อแม่อะไรจำไม่ได้
รายการเมนูก็มีหลากหลายนะครับ ราคาก็อยู่ในเรทปานกลาง อ่านจากรีวิวเขาว่าที่นี่เนี่ยเป็นร้านอาหารอร่อยประจำอุตรดิตถ์นะครับ ก็เลยต้องมาแวะชิมนะครับ แต่เนื่องจากแต่ละทริปเนี่ยเวลาพวกเราไปเที่ยวเนี่ยพวกเราจะแวะไล่เก็บไล่ชิมร้านอาหารร้านคาเฟ่หลายร้านนะครับ ทำให้ท้องไม่ว่างตลอดนะครับ อิ่มตลอดเวลานะครับ แต่ละร้านก็เลยสั่งไม่เยอะนะครับ ถ่ายบรรยากาศภายในร้านให้ชมนะครับ ภายในร้านก็จะมีที่นั่งในส่วน indoor ห้องแอร์กับ outdoor ด้านนอกนะครับ บริเวณนี้คือส่วน outdoor นะครับ เหมาะกับการมานั่งทานยามค่ำนะครับ ฟังเพลง
ข้าวผัดหมู สตอผัดกะปิกุ้ง ข้าวสามสี ข้าวยำสมุนไพรปักษ์ใต้
อาหารที่สั่งมาอร่อยทุกจานเลยนะครับ โดยเฉพาะข้าวยำปักษ์ใต้นี่นะครับ สุดยอดมากๆเลย
หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนน
แวะไหว้หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนนะครับ
นิปปอนคาเฟ่
อีกหนึ่งคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นของเมืองอุตรดิตถ์
นมชมพู มะพร้าวปั่น
ตัวร้านตั้งอยู่บริเวณริมบึงขนาดใหญ่นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างของร้าน มีที่นั่งด้วย ตรงนี้คือห้องน้ำ ด้านข้างร้านบริเวณนี้ก็จะเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดินสำรวจกันหน่อยพื้นที่กว้างแต่ดูเหมือนไม่ได้รับการดูแลนะครับ ดูเก่าๆโทรมๆ อนุสาวรีย์คู่บารมีกู้แผ่นดิน
ช้างเผือกคู่บารมีพระเจ้าตากสินมหาราช
มาต่ออีกร้านที่เป่าปาก V8 บายก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลากันนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลาในตัวเมืองนะครับที่เราแวะชิมไปแล้วนะครับ ร้านนี้อยู่บนถนนเส้น 11 นะครับ ขึ้นไปจังหวัดแพร่ รายการเมนูก็เหมือนกับสาขาในตัวเมืองเลยนะครับ พวกเราก็สั่งขนมหวานแล้วก็เครื่องดื่มมาทานกันนะครับ เพราะว่าอิ่มแล้วนะครับ ทานของคาวไม่ไหวละ จากนั้นก็แวะซื้อผลไม้ริมทางนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือทุเรียนหลงลับแลนะครับ
ลูกค้ายังไม่ทานเลยนานคนยังอยู่ได้
ภัตตาคารเล่งหงส์ อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ
หลังจากแวะซื้อผลไม้ริมทางจนพอใจแล้วก็ขับรถตรงมาอย่างนครสวรรค์นะครับ แวะทานมื้อค่ำกันก่อนเดินทางกลับบ้านกันต่อนะครับ นี่เป็นร้านอาหารจีนนะครับ ที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาดูรายการเมนูอาหารกันนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ในเรทปานกลาง บรรยากาศภายในร้านนะครับ สะอาดกว้างขวาง ดูน่านั่งมากๆเลยนะครับ มี wall art ให้ถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ด้านหลังร้านมีห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ไว้รับการจัดงานเลี้ยงต่างๆนะครับ อาหารมาเสิร์ฟครบแล้วมาดูกันครับ เราสั่งอะไรมาทานกันบ้าง น่าทานทั้งนั้นเลย อร่อยทุกจานนะครับ confirm ครับ recommend ร้านนี้เลยนะครับ
ผัดหมี่ฮ่องกง ขนมจีบหมู กระเพาะปลาน้ำแดง กุ้งทอดซอสมะขาม